สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ
สวัสดีครับ RaiSaRaTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาตี League Legend นะเซตทหารผมนะก็เป็นปู่เจวะลูกไฟเตาไฟนะบ้านสิบแปดมาแล้วผมก็อัพนางฟ้าไปนะครับตอนนี้นางฟ้าผมเลเวลตันแล้วเนาะลองมาดูกันว่าจะเดินไหวอยู่หรือเปล่านะ โอเคไปลุยนะครับผมเอฟเฟกต์ใหม่อย่างเท่เลย อือ โอเคผมเอาปู่ลงฝั่งนี้นะครับ ตามด้วยนางฟ้า แล้วก็เตาไฟนะ ตั้งใจอยากจะโยนไปตรงเสามรณะนะครับ น่าจะโอเคไหมถ้าโยนไปเสามรณะนะ โอ้โหชื่อแคนเท่ดีนะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อือ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะปู่ผมยืนไหวไหม ถ้าสองป้อมแบบนี้ไหวนะ แต่ถ้าป้อมอัพเลเวลมาก็อาจจะไม่ไหวป่ะ เพราะว่าชาร์กมันหายด้วยไหมใช่ป่ะ อ๋อถ้าเกิดสมมติว่าเขาอัพเลเวลมันก็จะเลเวลเอ่อ damage พอๆกับชาร์กนะ อืมตอนนี้ก็เดินสบายหน่อย หนึ่งสอง โยนนะครับโอเคไปทางนู้น ได้หมดนะ โอ้เสียดาย เสียดายจังเลยกูอุตส่าห์เดินไปทางนู้นนะ เอายังไงดีเนี่ย เจ๊ปลาเลย เขย่าตรงนี้ครับ โอเค super barbarian ปึ๊บ สวย golem king queen ปึ๊บหนี ระเบิดโอ้ระเบิดไม่ต้องลงก็ได้นะ ผมจะคอยดูปู่ไว้นะครับ เอาเตาไฟไปสองนะ ผมน้ำม่วงให้ปู่นะครับ ระเบิดหนึ่ง ระเบิดสอง โอเค ตรงนี้ผมเอาธนูแล้วกัน ปึ๊บอ่ะค่อยๆหลอยไปนะ ยาพิษลงตรงนี้นะครับ ตัว skill king ตัว skill queen นะครับ โถมน้ำม่วงไปนะครับ นักล่าค่าหัวไป ปู่เรายังเดินไหวสบายๆอยู่นะ น้ำยาล่องหนอีกสองขวดน้ำยาแช่หนึ่งขวดนะครับ ล่องหนตรงนี้กันปึ๊บ โอเค วิสาดนะครับ โอเค บ้านหลังนี้มีลุ้นสามละ เหลือเวลาอีกนะ <laughs> โอ้โห เหลือเวลาอีกแล้ว ได้หรือเปล่า ลองผมไปตรงนี้ก่อนนะปึ๊บ ไม่อยากขยักตายนะครับ โอเค เรียบร้อยบ้านหลังนี้ก็สามดาวนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันเนาะปึ๊บ บ้านหลังนี้ โอเค อ่ะผมลงปูฝั่งนี้นะครับ ตามด้วยนางฟ้านะ เตาไฟ คิดว่าจะโยน อยากจะโยนไปตรงน้ำม่วงอ่ะ จะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าปู่ตัดตรงไหนได้บ้างนะครับ ถ้าโยนไปตรงน้ำม่วงแล้วตัดมอนต้าอีกอันนึงนะ ไปตัดมอนต้า โอเค สวย หนึ่ง สอง โยน เขย่า อ้าว รีคอไม่มี โอ้ โกเลม เออ จะลงอะไรก็ผิดไปหมดเลย โอ้ย รีคอหาย สาม ระเบิด งานหยาบเลยคราวนี้ ว้าว Super Barbarian นะครับ โอ้ย เซ็งเลย เซ็ง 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 ระเบิดอีกหนึ่ง อ่ะ ต้องแช่ไปเรื่อยๆนะ อืม อ่ะ ลองหนตรงนี้ก่อนนะครับ ลองหนตรงนี้ ผมถมน้ำม่วงให้ควีนก่อนนะ ให้ควีนวอล์กไปแล้วครับ ตอนนี้ กด skill คิง ลองหนนี้ ถมน้ำม่วง อืม โอเค กด skill ควีน แล้วกด skill เจนะครับ โอ้ย ดันลืมเอานั้นมา ตายเลย อ่ะ ตอนนี้มัน queen walk อยู่นะครับ โอเค พอเดินไหวนะ ปึ๊บ ลองหนนี้ เออ น้ำม่วงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอาธนู ธนูเก็บตรงนี้แล้วกัน โอ้ย ดีนะ ดีนะ ยังได้สามอยู่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมเอานี้เลี้ยงกัน จะได้สามไหมเนี่ย อ่ะ หนึ่งสอง สาม โอเค ขโมยนี้หนึ่ง โอ้ย queen ติดกำแพงแน่เลยนะ เวรของกรรม ติดกำแพงน่าจะไม่ทันนะครับ โอเค ไม้นี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอ้ย queen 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 ผมน่าจะเอาไว้เนาะไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าผมเอาน้ำยามาผิดนะ แต่ก็ยังแก้ได้อยู่นะ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวไปดูบ้านหลังถัดมากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูบ้านหลังนี้กันนะครับผม ไอ้น้ำยาใหม่ก็สวย ก็โอเคอยู่นะเนี่ย ในมุมผมนะ เออ ปู่ลงฝั่งนี้ ตามด้วยนางฟ้านะครับ เตาไฟ อืม จริงๆพอโยนได้แล้วนะ ผมโยนเลยนะครับ ปึ๊บ หนึ่งสองนี้ โอเค ดูว่าปู่ไปทางไหนนะ ปู่น่าจะไปทางนั้นแน่ๆแล้วนะครับ เออไปชะลอไว้ก่อนนะ งั้นเดี๋ยวปู่ตายนะครับ เตาไฟหนึ่งสอง โอเลย โอเค golem king queen จึ๊บหนี แล้วก็ super barbarian ระเบิดหนึ่ง ระเบิดสองนะครับ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ ปู่ผมยืนไหวป่ะ ปู่ผมยืนไหวนะ เดี๋ยวผมจะดึงปู่ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดตีนี้เสร็จ บาย ฝั่งนี้ดีกว่านะ ลงเตานะครับ กันเหนียวไว้เนาะ เขย่าตรงนี้ เจ๊ปลา อืม ลงอันนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ โอเค ยาพิษ ผมน้ำม่วงตรงนี้นะครับ กด skill queen ก่อน สวย king ผมอยู่ไหน กด skill king นะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะ บ้านหลังนี้ผมสามแน่ๆแล้วนะ จึ๊บ เหลือบึ้มบั้มเลยอะ ผมโถมน้ำม่วงให้ปู่แล้วกันเนาะ จึ๊บ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะ บ้านหลังนี้ก็สามดาวนะผม เดี๋ยวน้ำยาล่องหนอีกหนึ่งขวดนะ โอเค ป้อมใหม่ไอ้น้ำยาใหม่ค่อนข้างดีเลยนะ <laughs> เอามาแทงได้ดีมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้กันเนาะ บ้านหลังนี้ปึ๊บ อ่า ถ้าเป็นยาพิษผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ เป็นยาพิษเหรอ โยนไปตรงนู้นจะคุ้มไหม อ๋อแต่ผมว่าโยนไปตรงเครื่องยิงหินน่าจะคุ้มกว่านะครับเอาปูลงนะ นางฟ้าเตาไฟ โอเค จะลองโยนได้ไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม อ๋อผมน้ำยามาผิดนี่เองอะหนึ่ง โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เขย่าแค่ขวดเดียวแล้วกันนะ ผมน้ำยาล่องหนมาห้าขวดนี่เอง ผมน่าจะขอมาผิดนะครับจริงๆต้องขอน้ำยาเขย่ามาเพิ่มนะ อ่าเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน ผมเขย่าตรงนี้นะปึ๊บ เจ๊ปลาเลยนะครับ รีคอปูนะ เอามาฝั่งนี้ โอเค golem king queen นะครับ ปึ๊บ หนี ไป super barbarian ปึ๊บระเบิดหนึ่ง ระเบิดสอง โอเค อันนี้ไป ปึ๊บ ผมน้ำม่วงนี้นะครับ ลงเตาให้ปู่โอ้ผมลืมดูปู่เลยนะ ยาพิษตรงนี้นะครับ ผมกด skill king กันนะปึ้ม กด skill queen ตรงนี้เอาลงเตาเพิ่มอีกหนึ่งครับ ธนู วิสาดลงตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยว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 ปูปูปึ๊บ โอเค สวยเลย ไม้นี้สวยเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมถมน้ำม่วงนี้นะ น่าจะจบแล้วเนาะ ลองหนตรงไหนดีลองหนตรงนี้ ผมน้ำม่วงลงปู่นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะ บ้านหลังนี้ก็สามดาวนะครับผม สำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามมันไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ใครอยากดูไลฟ์สดก็เข้าไปตามลิงก์ด้านล่างก็ได้นะสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้นะกันครับพบกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดี